กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่ผมในพี่สมอลนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเล่น lostgamer.io นะผมใช่ไหม lostgamer lost let last แล้วด้วยนะก็เป็นเกม game.io นะผมนะตระกูล .io นั่นก็คือเกมในเว็บนะผมนะไม่ต้องพูดเยอะเลยนะผมนะ ก็เกมแนวที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือเป็นเกมแนวทายแผนที่ทุกคนก็ใครที่งงว่าเกมทายแผนที่คืออะไรพี่คือมันเป็นเกมที่แบบ คือสมมุติว่าคุณอยู่บนโลกใบนี้คุณเคยเห็นไหมที่เขาจะเล่นกันตอนก่อนๆอ่ะที่มันจะแบบ คือเขาจะพาเราไปสักที่หนึ่งปุ๊บแล้วเขาจะให้ทายว่าเฮ้ย ตรงนี้อยู่จุดไหนของโลกใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหมไม่เคยเห็นก็ค่อยฟัง ก็ประมาณนั้นนะทุกคนนะเราก็ถ่ายแล้วในนี้ก็จะเป็นเกมนะเกมที่ฮิตหรือเกมที่ดังบางเกมนะใช่ไหมที่มันจะมี map แนว Open World นะเกมอย่างเงี้ยก็เป็นเกม Open World หมดเลยนะทุกคนนะจะเป็นบางเกม <laughs> ก็เป็นเกมที่พอเป็น map อยู่นะก็เราก็ต้องเข้าไปปุ๊บทายแผนที่ทุกคนนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Grand Theft Auto Way นะเนี่ยเขาจะให้ทายแล้วว่าเขาจะ warp ให้เราไปอยู่จุดจุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องทายว่าเราอยู่ส่วนไหนของ map นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยไป ก็ใครจะมาท้าผมก็ท้าได้นะเกม Grand Theft Auto เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ แบบ ตึงอ่ะผมเพื่อนนะผมตึง <laughs> ใครอยากท้าก็มาได้นะเดชินดูอยู่พี่ลูกมาได้นะใครเล่นไฟองไฟเอ็มเนี่ยก็ลุยกันได้มาอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเข้าไปครับแล้วก็เลือกครับผมลาวก็เอาสัก10ลาวไป เวลาไปลุยไปเลย30วิโชว์ act ไปหน่อยแล้วกันน้องๆนะใครที่แบบอยากจะแบบ act อ่ะอันนี้ก็คือซูมได้ไหมซูมได้หรือไม่ได้ก็เลือกได้นะคนนะ move ผมขอไม่ให้ move นะผมไม่อยากขยับไปไหนครับผมตึงไง ผมไม่อยากขยับครับอันนี้ P plan นี่ก็คือแบบแค่หมุนมาหมุนกล้องเหรอ ฮะ pan คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะใครที่รู้บอกผมได้แล้วกันไม่แน่ใจว่าหมุนกล้องหรือเปล่าแบบดูอ่ะส่วนซูมนี้ก็น่าจะเป็นแผนที่ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มั่วไปงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิด move นะครับนะแล้วก็ซูมแผนที่ได้ไป let's go run ครับผมมา30วิไปลุยอู้อะไรเนี่ยโอ้ชิวครับตรงนี้รู้เลยครับขายของบ่อยครับเดี๋ยวนี้มาซื้อของครับ3แยก4ล้านแยกครับตรงนี้ ไหนวะตำรกาสลิงกึงอยู่ไหน แถวนี้เปล่าวะเนี่ยมันจะอยู่เนี่ยเนี่ยโอ้ผมอยู่กลางไฟแดงผมมาทำบ้าอะไรกลางไฟแดงเนี่ยลุยไปครับ make game ไปลุยครับผมใช่หรือเปล่า render ไหมพี่น้องโอ้ เป๊ะยิ่งกว่าอะไรดีครับไม่ได้เตรียมนะนี่ผมพูดจริงผมไม่ได้เตรียมนะทุกคนนะ ลุยครับโอ้โหตรงนี้อะไรเนี่ย สมรังกามากโอ้โหชิลจัดคือแบบ คือใครที่อยากไปขุดเมืองก็น่าจะรู้กันดีนะตรงนี้นะทุกคนนะผม mark ป้างกันไป ผม mark ป้างกันไปแล้วยังไงต่อผม mark ป้างเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้หรอ กดตรงนี้เหินเข้าไปปุ๊บป่ะมีสายไฟโป้งเข้าไป โป้งเข้าไปแป๊บเดียวครับผมนิดเดียวจริงๆครับผมนิดเดียวจริงๆก็แค่ทำลายสะพานไม่ได้นั่นเองอะเนาะเย็นดี สองแบบพี่ตึงเกินไง คือไม่อยากจะโม้นะโอ้โหตรงนี้ไม่อะไรมันจะง่ายกันวะเอาให้มันแบบในป่าในหลืบได้ป่ะแบบในป่าในหลืบอะขออย่างเงี้ย ขอในป่าในหลืบเนาะทีหลังไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายเกินเนาะ ขอ mark ให้มันแม่นๆนะเพื่อแบบได้รู้ปั้งกันไปเลย แล้วไงต่อแล้วโหลดนาน นี่ยังไงเนี่ย อ่าฮ่าแบบ500คะแนนตึงๆไหม5,000ไหม
Nice.
โอ้ยตรงนี้ครับตรงนี้ในไอ โพเดียมใช่ไหม ที่แข่งครับผมตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตคิดนะ ตรงนี้เปล่าวะ ใช่ไหมเราอยู่ข้างโพเดียมอ่ะตรงนี้เลยเนี่ยมั่นใจ 100% แต่ตรงนี้ก็เป็นสะพานยาวอุ้ยชิบหายแล้วผิดทางวะเนี่ย ชีดมือ อ๋อตรงนี้หน่อยเข้าไปหน่อยมันต้องเข้าไปหน่อยละ เข้าไปหน่อยละเกือบขึ้นสะพานละตรงนี้อ่ะตัว A ไปอ่ะไปลุยครับ โป้งกันไปโอ้ยนิดเดียวเข้าไปนี่ไม่เป็นไรถือว่าได้ครับโอ้ยเย่ขยับไม่ได้นะแล้วก็หมุนแล้วซูมได้อย่างเดียวอะไรเนี่ย อันนี้ทางข้างของเมืองใช่ไหมแถวนี้อันนี้เนี่ยรู้สึกมันจะเป็น บ้านยาวๆใช่ไหมทุกคน นี่แถวนี้เปล่า จะมีโรงขุดน้ำมันไม่มีแท้งนะไม่มีแท้งแต่ผมว่าไม่ใช่ตรงนี้ครับมันจะเป็นตรงอื่น มัน เวลาน้อยไป น่าตรงนี้เลยแต่ติ๊กผิดแค่นั้นเอง6/10ยังไม่พลาดครับน้องโอ้ ตรงนี้แม่งชิวจัดอ่ะอันนี้ตรงโค้งไงโค้งแบบโค้งเข้ามาโค้งหาเรื่องอ่ะโค้งมาตบอ่ะ โค้งตบมือป้างกันไป 5,000 แต้มเป๊ะครับผม
Nice.
อะไรเนี่ยอ๋อโรงหนังอ๋อโรงหนังอันนี้นี่โรงหนังครับผมทอยทะลุโรงหนังครับทำได้ครับ คือผมขับเกมใน GTA นะผมพูดแค่นั้นแหละคือ เดี๋ยว เฮ้ยหน้าโรงหนังไอ้เฮ้ยฮ่าไปนึงโอ้ผมผิดผมไปติ๊กหลังโรงหนังโอ้ยไม่เป็นไรถือว่าให้กันได้นะ ผมบอกนะผมขับรถในเกม GTA เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมองแผนที่เลยแค่บอกว่า ไปธนาคารขับไปได้เลยไปกาลาดไปเลยแค่นั้นไม่ต้องมีการว่ากดตัว P กดตัว M เพื่อปึ้งปึ้งปึ้งมาแผนที่ไม่มีครับผม ลุยเองครับขับโซโล่เดียวครับโอ้โหตรงนี้ชิลมาก เฮ้ยมันจะชิวอะไรนี่วะเป๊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 ะโอ้ยอะไรนี่มันง่ายเกินด่าน9แล้วทุกคน โอ้ยเชดอะไรวะเนี่ย เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยใจเย็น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  โอ้โหตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนนะก็ได้อยู่อย่าหวั่นอย่าหวั่นอย่าหวั่นใจเย็นน้องใจเย็นน้อง อะไรวะเนี่ยกูเคยมันมีอะไรอย่างนี้ในเกมด้วยวะ <laughs> แย่แล้วอันนี้ไม่ใช่ชาติคุณโอ้ my god ผมพลาดแล้วผมโอ้ตกมาตายกันเลย9โอ้เชดมันจะไม่มีอีกรอบมันจะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2ครับมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วครับ อะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย โอเครู้แล้วที่เหนือใช่ไหม มันก็ต้องยังอยู่ประมาณแถวนี้ครับ อยู่ฝั่งตรงนี้โรงพยาบาลนะแถวโรงพยาบาลปะใช่ปะแถวโรงพยาบาลปะ แถวโรงพยาบาลปะแถวนี้ป่ะเหรอ แถวนี้ป่ะหนู แถวนี้แหละชัวร์ชัวร์ป้าชัวร์ป้าชัวร์ป้า ชัวร์ป้า ชัวร์ เดี๋ยวขอ play again ทุกคนนะ ผมขอเลือกเป็นทางของคำว่า play นี้ออกไปมันคืออะไรวะ10 นาทีเลยวะ โอ้2 นาทีนานนะเว้ยไอ้นี่คืออะไรห้ามหมุนใช่ไหมห้ามหมุนจอใช่ไหม ผมขออนุญาตเพิ่มเป็น60 วิได้ไหมผมขออนุญาตเพิ่มเป็น60 วิได้ไหม คือขออนุญาตดูรายละเอียดให้มันนานเนี่ยเดี๋ยวคนดูไม่ทันรู้เรื่องอะไร นะครับ มา อันนี้ซูมผมให้ซูมไป15 ราวพอผมบอกเลย5 ราวนี้ผมจะแพ้ไม่ขั้นต่ำแค่3ครับผมให้4เลยไปลุย ลุยครับ ผมลุยแล้วผมกดเข้าไปแล้วน้อง โอ้เชดหมุนไม่ได้จริงด้วยเว้ยซูมได้อยู่โอเคลุยครับตรงนี้ครับตรงนี้ผมรู้ครับผมรู้ครับผมรู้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  ผมรู้ครับ มันจะอยู่แถวๆแบบเราออกไปพี่ไปตกปลานอกเมืองกันเถอะพี่ โอ๊ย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 ตรงนี้ครับแถวนี้ครับแถวนี้ ผมบอกเลย เห็นไหมครับ แถวนี้บอกว่าชิบหายแล้วหมุนไม่ได้ มันจะมีอยู่กี่ที่วะตรงนี้อ่ะผมว่าตรงนี้มันเป็นสวนน้ำไง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ มันเป็นวงเวียนตรงนี้เป็นวงเวียนอยู่ วงเวียนอยู่ไหนวงเวียนปลาวงเวียนปลา เฮ้ยก็มีเหรอวะไม่ใช่ละมั้ง ไม่ใช่เลี้ยงอย่างนี้แหละ ผมจำได้แต่มัน ตรงนี้แหละใช่ไหม ตรงอื่นไม่ใช่แล้วต้องตรงนี้แหละทุกคนตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ผมยืนเบอร์อยู่เนี่ยผมยืนเนี่ยผมยืนนี้เลยผมหันจะ เฮ้ย ผมลืมว่าตรงข้ามไม่มีบ้านนี่เวนโอ้ย ไอ้นะริมเลผมบอกแล้วริมเลริมเลครับตรงนี้หมู่บ้านริมเลครับ เลมันอยู่ฝั่งไหนอ่ะโอ้เหนือไอเนี้ยเหนือ W เฮ้ยนี่ไงแถวนี้โหยากว่ะ เฮ้ยอ๋อ รู้แล้ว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 หลัง ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้เลย ใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นซอยอยู่ซอยแถวนี้แหละมันจะมีซอยอยู่แบบเป็นที่จอดรถอะแถวไหนวะ อันนี้เปล่า อันนี้ปะเฮ้ยบ้านสีส้มบ้านสีส้มบ้านสีส้มแถวนี้บ้านสีส้ม โอ้ ไปจะบ้าเลยนู้นวะเดี๋ยวก็ได้อยู่ยังใกล้กว่าเมื่อกี้ครับยังใกล้กว่าเมื่อกี้อ่ะอันนี้ยากมากทุกคน ยากมากครับยากมากโอ้สนามกอล์ฟไอ้เชี่ยแล้วสนามกอล์ฟไม่โคตรใหญ่ อันนี้น่าจะติด ทางเดินสีขาวสนามกอล์ฟอยู่นี่ครับ อันนี้รั้วครับรั้วหันหน้าไปทางภูเขาใช่ภูเขาอยู่นั้น อันนี้รั้วนะผมเพื่อนในนี่รั้วหลุมนี้แน่นอนปะ หลุมนี้เปล่าวะ อันนี้มันเป็นโค้งอ่ะมันโค้งตรงนี้ปะ ขออนุญาตครับตรงนี้ปะผมถามกันตรงนี้แหละ ใช่ไหม ผมว่าใช่ครับผมว่าชัวร์ผมชัวร์ผม mark ไปเลย mark ไปเลย ไปครับ เห็นไหมผมบอกแล้วผมขอให้เห็นอะไรนิดนึงก็ได้ผมท้าแล้วผมมาท้าอะไรผมปิดหมดอ่ะ ผมรู้ครับ ผมรู้ครับตรงนี้เลย โรงไฟฟ้ามหานครครับ โรงไฟฟ้ามหาการครับ ไม่ใช่โรงไฟฟ้านี่มันมีหลายโรงครับนี่ ผมให้ร้อยทั้งล้านเลยผมให้ล้านหนึ่งเลยโอนเข้าบัญชีเลยไปลุย โป้งเข้าไป โป้งเข้าไป ผมพูดแค่นั้น มหาโลกา มาลุยลุยลุย โอ้โหไม่ยากครับ โอ้ตรงนี้มันง่ายยิ่งกว่าง่ายครับใครเห็นสะพานสีเขียวนี่ไหม สะพานสีเขียวเนี้ยมันเป็นสถานที่ในการทำใบขับขี่ครับผม คือทางขึ้นหรือทางลงก่อนแต่ว่า แต่ดูแล้วไม่ใช่ตรงนี้ครับมันเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยคือเข้าเมืองแล้วมันน่าจะทางขึ้นครับ มันน่าจะทางฟลืดไปนี่ครับทุกคน ตึกเนี้ยนี่ตึกเหลี่ยมตรงข้ามตึกเลยดูความเหลี่ยมของตึกแล้วตรงนี้ก็เหลี่ยมครับเหลี่ยมแบบวงกลมบวกไงมันบวกอ่ะ อ๋อมันไม่ใช่จังหวะตึกตรงนี้ป่ะแถวนี้นี่ ทางเข้าไอ้เดี๋ยวนี้โป้งเข้าไป ผมเงือดเลยไปลุย ชัวร์ป้าครับไม่มีอะไรชัวร์ก็ยิ่งกว่าชัวร์ครับผม ยิ่งกว่าชัวร์ห้าแมปเป็นไงตึงไหมน้องๆพูดดิพูด โอ้ เฮ้ย โอ้ก็มันไม่มีอะไรตึงกว่านี้แล้วครับผม Red Dead Redemption ก็ได้นะท้ากันมาได้เลยครับผมให้ท้าผมนะอยากใครที่อยากให้ท้าอะไรผมที่ผมจะบอกเกมที่ผมเล่นแล้วกันนะเกมที่ผมเล่นเกมหนึ่งก็คือ Grand Theft Auto V อ่ะอีกหนึ่ง แล้วก็ Red Dead Redemption นะผมแล้วก็ Genshin Impact Epic Apex Legends นะผมแล้วก็ Fortnite ครับแค่นี้ครับนะเดี๋ยวดูเกมอื่นที่มีเกมอื่นดีกว่าเขาไม่มีแล้วแค่นี้ ก็ประมาณนี้นะ 3-4 เกมนี้ที่ผมเล่นนะทุกคนนะก็ถ้าใครเอาทาคอมมาอย่างงี้ผม จนปัญญาไม่เคยเล่นแล้ว Skyrim อะไรเงี้ยจบเลยแต่ใครที่อยากเอาไปเล่นเองนะลิงก์ใต้ล่างคลิปก็มีให้กดก็กดเข้าไปเล่นเลยนะใครที่อยากท้าอะไรก็ท้าได้นะ multiplayer เปิดมาอะไรก็ว่ากันเนาะเจอกันนะ เจอกันที่ต่อไป